ทุกทุกคน
I wish what
อ้าวสวัสดีวันนี้เราจะมาสู้กับบอส
I ไอ้ ขี้ไก่มาตุ๊ด
อย่าอย่าอย่าวันนี้เราจะมาสู้กับบอสต้นไม้กัน
ขี้ไก่มาตุ๊ด
วันนี้เราจะมาสู้กับบอสต้นไม้กันนะ
ไอ้พี่ขี้ไก่มาตุ๊ด
วันนี้เราจะมาสู้กับบอสต้นไม้กัน
ขี้บ้า ขี้หมา
อันดาเลยพูด
ขี้หนูขี้ดีขี้ควาย
ลงจาก
ขี้ตุ๊ด
ดินสอนายตกแล้วนะซิดดี้
อาวีจุไล ทาฟอร์เมอร์ว้า
เออ ฮุช อืมอืม อืมอืม
ว่าไงขี้ตุ๊ด
อืมอืม ช่วยด้วย ไง ว้าว
ว้าว
เมืองใหม่
อันนี้สวยจังเลย
โอ้เมืองเก่า
อันนี้
หมื่นห้าเออเดี๋ยวเก็บ ว้าว เฉลยครับหน้าคนนี้เหมือนโดนัลด์ทรัมป์ครับใช่หน้าเขาเหมือนโดนัลด์ทรัมป์ มองยังไงก็คือเหมือนจริงๆครับใช่เลย ดา มาวันนี้เราจะมาสู้กับบอสต้นไม้กัน แต่หนึ่งพันบาทเอาเลยครับ อืมอืม อืมอืม พี่ขอทำคลิปหนึ่งคลิปก่อนให้มันเสร็จก่อน
ลักบี้ ขอเหล็กสักบี้
อืมเดี๋ยว เราจะมาสู้กับบอสต้นไม้กันฮะ
ไหนบัตรไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวคอยก่อน นี่ไงอยู่ในท่อระบายน้ำเนี่ย อืม ตรงนี้ ไป เปิดประตูล็อก เดี๋ยวก่อนนะแป๊บเดียว ขอ เออแป๊บเดียว ไปกัน มาแล้ว ชิบหาย โอ้ชิบหาย โอ้ยอย่ากินอย่ากิน อุ้ยไอ้ควาย โอ้ย ซอมบี้หน้าแหก มึงมาดวลเอาวีกับกู เออ เออ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เออ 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 เดี๋ยวตายนะไอ้พ่อหนู เออ อย่าพึ่ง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 มาประจำฉัน จะได้ยังไอ้หนู เอ้า ลูกซองแล้วเออไม่ต้องเอาลูกซอง โอ้ยจะตายจะตาย คนมา โอ้ ยังไม่ถึงครึ่งเลย นี่ก่อนนี่ก่อน สุดท้าย บอสต้นไม้ คลิปนี้กันอ่ะ น้ำอือจะตาย นี่ก่อนนี่ก่อน อืม เล่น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  โอ้ ปืนเลเวลยี่สิบห้าสวยอะไร โอ้ กูคงจะเดาอาการทัน โอ้ยตืด เออ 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 ต้องเอาหนึ่งพันบาทกลับบ้านให้ลูกให้เมียอือ หนึ่งพันบาทกลับบ้านให้ลูกให้เมียอือ ตายไง เดเด หนึ่งพันบาทให้ลูกให้เมียฮ่า The Flower God พระเจ้าดอกไม้ กลับบ้าน โอ้ชิบหาย อันดอยอ
เออเธอ
จะเสือกนี่ โอ้โฆษณาอีกแล้ว
เฮ้ยพี่หนู
โอ้โอ้โอ้ กดใช้มาขาม ว้า กดขามแล้วอย่าซื้อ ไปอาบน้ำ มา อาบน้ำ เอาไปพาเร็ว
เราไปจ้า
เออ โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลก ไม่เห็นมันใช่เลย เร็ว อืม เร็ว เออมันแหลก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 โอ้โห แหลกชิบหายไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย แหลกแหลกแหลก อ่ะต่อต่อต่อ เออกลับบ้านคืนอย่างน้อยก็ชนะไอ้ ปีศาจหน้าแหกนั่นแล้ว อย่างน้อยก็ชนะไอ้ปีศาจหน้าแหกนั่นก็ถือว่าดีแล้ว เอาสภาพมาใส่วะไป
เอ๊ะหนึ่ง
มาไอ้ปีศาจหน้าแหก เกือบจะตาย อืม เป็นบ้า อย่างน้อยเราก็ชนะไอ้บอสต้นไม้หน้าแหกแล้ว บาย เจอกัน